ทีนี้ม.ปลายนะคะม.ปลายเป็นสีเขียวนะคะอันนี้รางวัลพิเศษนะคะ ที่ที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ เป็นของ นางสาวสุทธิดาคำเกิดค่ะนักเรียนม สี่ทับแปดค่ะ อธิบาย
อยาก
อ๋อ เป็นเครื่องไล่ยุงค่ะ คือเราจะทำเหมือนเอ่อ ที่คล้ายๆพัดลมอะค่ะ แต่เป็นตั้งขึ้นแล้วก็มาให้ไม้ตะเกียบเนี่ยค่ะหมุนค่ะ โดยใช้มอเตอร์ค่ะ แล้วก็ตรงไม้ตะเกียบเนี่ยเราจะเคลือบสารค่ะ จะเป็นสารไล่ยุงอะค่ะ อย่างเช่นกลิ่นตะไคร้กลิ่นส้มกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ ที่ไล่ ไล่ยุงได้ค่ะ แล้วก็ สามารถเอ่อเสียบไฟได้ค่ะ แล้วก็หรือใส่ถ่าน หรือก็จะมีหลักการทำงานที่ประหยัดคือใช้มือปั่นค่ะ
เป็นยังไงครับตบมือหน่อยครับ จากไม้ตะเกียบมาฆ่ายุงได้ไม่ธรรมดาไล่ยุง
ไม้ไม้ตะเกียบพิเศษนะคะไล่ยุงได้ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนนะคะทำเองได้ด้วยนะคะแสดงว่าความคิดนี้ที่บ้านยุงเยอะ นะคะสุทธิดารับเอกสารด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นของนางสาวชนนิการธรรมศักดิ์นะคะโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารค่ะสี่ทับแปดอีกแล้ว นะคะ นี่นักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ค่ะ
จะทำเครื่องนวดเท้านะคะ เครื่องนวดเท้านี้สามารถใช้ในเวลาเรานั่งทำงานเราก็นวดเท้าไปก็เหมือนใช้เวลาว่างไม่ให้แบบไม่ให้มันเสียเปล่าอะค่ะ ก็เอาเท้าสองข้างนะคะ ถูไม้ตะเกียบมันก็จะเลื่อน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 ค่ะ ก็สามารถนวดเท้าผ่อนคลายได้ค่ะ
นักเรียนคงจะเคยเห็นที่นวดเท้าที่เขาทำด้วยไม้เนาะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเขาจะเหมือนลูกกลิ้งอะนะคะนวดไปนวดมานะคะจะกลิ้งได้เพราะฉะนั้นอันนี้เท้าเล็กนะคะก็เลยใช้ตะเกียบนะคะนวดเท้าอย่างครูใช้ไม่ได้เดี๋ยวมันแบนนะคะ อีก อีกท่านหนึ่งนะคะคือ นางสาวน้ำฝนแก้วช่วงศรีนะคะม สี่ทับแปดค่ะโอ้สี่ทับแปด มีแต่ห้องเรียนพิเศษวิทย์ทั้งนั้น
ค่ะ จะเป็นการทำกับดักจับสัตว์เล็กแบบง่ายๆนะคะ โดยการเราจะนำตะเกียบข้างหนึ่งมาเหลา แล้วก็ใช้อีกด้านหนึ่งมาซ้อนไว้ โดยตรงกลางเราจะห้อยเศษอาหารไว้ค่ะ โดยข้างล่างเราจะขุดหลุมไว้แล้วปักตะเกียบทั้งสองเข้ากับดินเมื่อสัตว์มาเห็นก็จะเข้าไปกินอาหารทำให้ตกหลุมพรางที่เราวางไว้ค่ะ
เก่งมากเลยนะคะ นักเรียนครูทั้งนั้น อ่าต่อไป เป็นของ นายชัยวัฒน์พงษ์ภาพนะคะห้าทับหนึ่งนะคะอ่าที่ที่ห้องเรียนก็เก่งด้วยนะคะที่ห้องเรียนพิเศษก็เก่งด้วย
คนคนนี้อยากถามมากนะครับ
ครับสิ่งประดิษฐ์ของผมนะก็คือเครื่องเอ้ยที่ตากกางเกงในไร้กลิ่นอับชื้นนะครับ ครับก็คือก็เราก็จะทำคล้ายๆกับเป็นโมบายประดับบ้านนะครับ แต่เราจะทำ แต่เราจะทำทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ เพื่อให้ตากกางเกงในได้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ แล้วก็ ที่ตากกางเกงในนี้นะครับ สามารถหมุนได้ตามแรงลมนะครับ เมื่อเมื่อลมพัดมานะครับ มันก็จะหมุนใช่ไหมครับ พอหมุนแล้วลมก็จะเข้าไปกระทบกางเกงในได้อย่างทั่วถึง ทำให้กางเกงในไม่มีกลิ่นอับ แล้วก็แห้งเร็วครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแรงแรงจูงใจทำไมทำไมทำตัวนี้ขึ้นมาครับสิ่งแวดล้อมที่บ้านมีเยอะมากไงลูก
อ่าแนวคิดอย่างแนวคิดแสดงว่า
จากไม้ตะเกียบกลายเป็นที่ตากกางเกงในอะไร
อ่า ใช้ไม้ตะเกียบนี้ก็คือราวตากผ้าหาซื้อยากนะคะมันไม่มีชนิดว่าตากได้เต็มตัวนะอาจารย์อ่าเพราะว่าปกติเราใช้ที่คีบใช่ไหมคะมันก็จะถูกด้านเดียวอะไรเงี้ยเนาะอ่าพอดี
ใช้คิด
ชัยวัฒน์ก็คงอาจจะมีกางเกงในน้อยตัว ต้องใช้ผึ่งทุกวันนะคะ อ่าถามแนวคิดตัวเอง
คือจะมีเพื่อนคนหนึ่งอะครับที่นั่งข้างๆเขาทำ ที่ตากชุดชั้นในอะครับ แล้วคราวนี้เราก็คิดอะไรไม่ออกครับ เราก็เลยเอาเป็นที่ตากกางเกงในแทน
เอ๊ะอยากถามกรรมการว่าคนที่เขาลอกมาเนี่ยตากชุดชั้นในทำไมไม่ได้ทำไม อ่าชุดชั้นในเขาคงจะใส่แต่สายนะคะอ่ามันมันมันลมมันไม่ผ่านครบเนาะไม่ครบตัวนะคะค่ะเขาเก่งมากค่ะมอบรางวัลรับรางวัลค่ะ
เชิญอาจารย์สุธิรักษ์ ดูเครื่องให้หน่อยค่ะเออนับว่ากิจกรรมนี้บรรลุมากเลยเกินเกินครึ่งเกินเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณครูหวังไว้ว่าครูจะเห็นแต่มีชามก๋วยเตี๋ยว อ่ะมีมือจับแล้วก็ทำนู่น ต่อไปอีกอันนึงนะคะ คือไม่มีอาจารย์อุทัย
นี่เบิ้งเบิ้งอะไร
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อนะคะคอยสักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะข้อคิดจากกิจกรรมที่หนึ่งนะคะเอาไปทำอย่างนี้ก็ได้เครื่องรางของขลัง นะคะ เออเราคิดถึงไหมคะ อันนี้เขาได้รับรางวัลชนะเลิศในด้านการคิดคราวที่แล้วนะคะ ค่ะเอาไปเป็นเครื่องรางของขลังพวกประเภทที่ ต้องการหาคู่นะคะนะคะไม่ต้องใช้กุมารทองใช้ตะเกียบคู่เลยนะคะนะคะเขาคิดไปไกลแล้วนะคะนี่เขาคิดไปไกลค่ะเขาคิดไปไกล อ่า ตะกี้นี้ครูดีใจมากเลยคนที่ทำไม้ตีกลองมันตรงกันพอดีเลยกับสวทชเพราะนั้นเยี่ยมมากลูกม่วงสามสิบนะคะมีแววเป็นนักวิทย์ลูกคิดต่อไปอีกนะคะเขาเอาไม้ตะเกียบไปเหลาแล้วก็เป็นไม้ตีกลองนะไม้ตีเป็นเครื่องดนตรีนะคะ บิดอะไรคะนี่ครูไม่รู้ว่าเครื่องมือนี้มันคืออะไรบิดอิดมันเป็นยังไงคะ ไม่รู้นะคะว่าเอาตะเกียบไปไปเหลาตรงปลายนะคะอีกอันนึง นะก็น้ำปลาที่ว่านะคะเหยาะน้ำปลาบีบกดปั๊บน้ำปลาบางคนว่าหาไม้ตะเกียบไม่เจอก็คือเขาคิดออกอันนี้ของญี่ปุ่นเขาชนะนะคะเขาชนะเขาบอกว่าถ้ามีตะเกียบสองอันหรือคุณสามารถที่เอาอย่างอื่นมาทำอีกก็ได้นะคะมาต่อก็ได้นะคะอันนี้ญี่ปุ่นเขาชนะแต่อันเก่าๆนั้นของไทยชนะนะคะ ข้อคิดจากไม้ตะเกียบ ตะกี้นี้นะคะหนึ่งนักเรียนได้จินตนาการ บางคนครูไม่บอกหรอกว่าใช้กี่อัน จินตนาการไม่มีขอบเขตจำกัดลูกแต่ภายในเวลาจำกัดสิ่งที่คุณครูให้นักเรียนคือภายในเวลาจำกัดเพราะลูกมีสิทธิ์ที่จะคิดนะคะ อันที่สองได้ออกแบบ ค่ะอันที่สามใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะอันที่สี่เกิดนวัตกรรมชิ้นใหม่ขึ้นมาตะกี้นี้ครูเห็นของชัยวัฒน์แล้วครูเริ่มนึกโอ้ไม้ตะเกียบที่ร้านขายอะไรอะ เนื้อย่างคงจะไม่ให้เขาทิ้งอีกแล้วนะคะ เราจะต้องไปขอนะแต่เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าที่นะจากเอาเข้าปากมาตากกางเกงใน เกิดนวัตกรรมใหม่ ชัยวัฒน์ต่อไปเนี่ยอนาคตอาจจะยึดเป็นอาชีพได้นะลูกเนื้อย่างบ้านเรานี่เยอะแยะไปไปหมดเลยแล้วก็ทิ้ง ทิ้งตะเกียบไปเราน่าจะเอาตะเกียบมาใช้ประโยชน์ได้นะคะค่ะครู ครูคิดว่าห้าอย่างนี้นะคะจะได้ข้อคิดลูกยังเติมไม่เต็มในส่วนนั้นลูกช่วยเติมเข้าไปด้วยนะคะในกิจกรรมที่หนึ่งนะคะกิจกรรมที่หนึ่ง เออทำอย่างไรเราจะได้สิ่งประดิษฐ์นั้นขึ้นมา ค่ะ แล้วก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าภายในเวลาจำกัดในการทำสิ่งประดิษฐ์เขาจะไม่ให้นานนะคะเขาจะให้ประมาณเดือนสองเดือนคุณครูที่ปรึกษามักจะเข้าใจผิดว่าให้เวลานิดเดียวไม่มีเวลาทำจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการให้อาจารย์ไปขอร้องวิศวกรอะไรมากมายนะคะ อาจารย์แสดงความสามารถแสดง power ว่าอาจารย์สามารถที่จะทำให้เสร็จภายในเวลาที่เขากำหนดจริงๆเขามีเวลามากมายแต่ว่าเขาต้องการให้ทำในเวลาสองเดือนหรือหนึ่งเดือนประมาณนั้นเพราะนั้นครูก็เลยจำลองเหตุการณ์นั้นมาเข้าสู่สถานการณ์จริงวันนี้ ครูจะให้นักเรียน ทำ สิ หน้าไหนลูก สิ่งประดิษฐ์มีอยู่สี่ประเภทต้องให้คะแนนกรรมการหนึ่ง ประเภทที่ใช้อะไรคะ ใช้ต้นกำลังอยู่หน้าไหนเอ่ย หน้าเจ็ด อ่ะประเภทที่หนึ่ง ใช้อะไรคะ ใช้ต้นกำลังอันที่สอง ไม่ใช้ต้นกำลังประเภทที่สาม สำเร็จรูปห่อของอะไรพวกนี้อันที่สี่ จินตนาการนะคะจินตนาการ ลูกๆมีเพื่อนมีพี่มีน้องอยู่ในกลุ่มเดียวกัน สิ่งแรกที่ลูกจะทำคืออะไรครูสอนไปแล้วครูพูดไปแล้วลูกจะต้องทำตามสเต็ปโดยที่แต่ละกลุ่มนั้นจะมีครูที่ปรึกษา ครูที่ปรึกษาคือติดสีเดียวกันกับลูกครูที่ปรึกษานี้หนูสามารถไปถามที่ปรึกษาได้แต่ห้ามครูที่ปรึกษามาช่วยหนูลงมือทำห้ามเด็ดขาด หนูกับเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มจะช่วยกันให้เสร็จภายในเวลา ที่นี้ครูลืมไปกล่องนมตะกี้นี้ทุกคนจะต้องเอามารวมกันนะคะแต่ลืมบอกไปบางคนบอกว่าทิ้งแล้วก็เอาเท่าที่มีนะคะเท่าที่มีทำไมครูถึงต้องให้เบรกนมเพราะว่าครูจะใช้กล่องนมครูลืมไปนะคะว่ามันจะได้เป็นวัฒนกรรมที่ใหญ่พอสมควรนะคะเอ่ออุปกรณ์ห้ามขอเพิ่มคุณครูที่ปรึกษาถ้าหนูติดตรงไหนหนูวิ่งไปถามได้เลยคุณครูที่ปรึกษาจะนั่งประจำที่ตรงกลุ่มกลุ่มหนูพอดีนะคะทางนี้อยู่สี่กลุ่มนะคะทางนี้อยู่สี่กลุ่มเพราะฉะนั้นกรรมการทั้งเก้าคนที่ นั่งอยู่ณที่นี้ก็จะจับตาดูแต่ละกลุ่มว่าทำตามสเต็ปตามขั้นตอนไหม จะให้ครูทวนไหมคะว่าสิ่งแรกหนูต้องทำอะไร ทวนไหมคะ ทวนไหม ทวนไหมคะ ไม่ทวนเนาะ ไม่ทวนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะครู
เป็นวงกลมเลยค่ะและพี่พี่ที่เป็นครูที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาสีนะคะ
เกียรติอาจารย์สมเกียรติ ก่อนที่นักเรียนจะลงมือทำ
จัดกลุ่มเลยค่ะ จัดเป็นวงกลมนะคะ ปฏิบัติเลยค่ะ
อาจารย์วารุณีมีข้ออะไรที่จะเพิ่มเติมอีกไหมคะ
กระจายไป เดี๋ยวให้เขานั่งกลุ่มก่อนนะคะนั่งกลุ่มล้อมเป็นวงกลมค่ะ กลุ่มสีของเราเองนะคะ สีของเราเองนะคะ รอบนี้แหละค่ะ รอบนี้ยกกล่องไปด้วยนะคะในกล่องนั้นมีอุปกรณ์เท่าๆกันทุกสีนะคะ มีครบหมดนะคะ ก่อนอื่นก็สำรวจนะคะ ถอยไปข้างหลังด้วยเติ้ลถอยไปข้างหลังหนึ่ง
อาจารย์สุกายกระดาษหนังสือพิมพ์เห็นไหมคะอยู่ข้างหลัง กระดาษหนังสือพิมพ์ ค่ะ
เป็นวงกลมเลยค่ะ ที่ประธานจัดการเป็นเป็นประธานกลุ่มเลยนะคะ เสนอแนวคิดเลยนะคะครูจะดูความสามัคคีนะคะ หยิบออกมาให้น้องเขาดูเลยก็ได้ค่ะ เอาวางที่พื้นเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เขาให้มาอะไรบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ท่าน กลุ่มละหนึ่งชิ้นจะมีจะมีสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาในแต่ละกลุ่มหนึ่งชิ้นภายในเวลาสามสิบนาทีนะคะ ทานข้าวบ่ายโมงตรงนะคะบ่ายโมงตรงครูจะเปิดห้องแล้วให้เข้ามาทำต่อให้อีกครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้จะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มแต่ว่าเมื่อพักเที่ยงปุ๊บครูจะให้สัญญาณทุกกลุ่มวางอุปกรณ์แล้วไปทานข้าวครูจะปิดห้อง บ่ายโมงครูจะเปิดห้องแล้วทุกกลุ่มมาทำต่อให้แล้วเสร็จในภายในเวลาครึ่งชั่วโมง ทุกกลุ่มรับทราบนะคะ รับทราบนะคะ ครูเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ กระดาษร่างแบบอะไรนะคะให้ให้เอามาเขียนร่างเขียนโครงสร้างนะคะการจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องมีการเขียนแบบเขียนแปลนซะก่อนนะคะว่ามันจะทำได้ขนาดไหนนะคะอะไรอยู่ตรงไหนนะคะให้แนวคิดนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องเล็กๆอาจจะยังยังไม่มีแนวคิดทันเพื่อนนะคะ ปรึกษากับกับสมาชิกทุกคนนะคะสมาชิกทุกคนให้ความร่วมมือนะคะเราจะได้สิ่งประดิษฐ์ที่สวยงามนะคะ คุณครูสุไกรคุณครูสุไกรเขียนชาร์ตสีให้หน่อยจะใส่ดาวไปเรื่อยๆนะคะ พอพอเสร็จสิ้นวันนี้ก่อนรับเกียรติบัตรเราจะมีรางวัลมีคะแนน คะแนนทำกิจกรรมรวบยอดนะคะ กิจกรรมนี้ร้อยแต้มนะคะร้อยแต้มนะคะร้อยแต้ม นะคะ กิจกรรมกลุ่มเริ่มแล้วนะคะ กิจกรรมตัวนี้หนึ่งชั่วโมงต่อร้อยแต้มนะคะ รวบรวมแต้มไว้